มีหรือเปล่าเนี่ยมาดูกัน มาแล้วมาแล้วไม่รู้อะไรมาแล้วแกะนี่โดยเฉพาะเลยเหรอ ช้าๆหยิบช้าๆอ๋อไหน
นั่นไงโปรตีนเกษตรที่พ่ออยากได้
โอ้ไม่ต้องซื้อแล้วดิไม่ต้องออกตลาดแล้ว
เออเห็นไหม
อะไรต่ออะไรเนี่ย
อาหารเจเพียบเลย โอ้โห เบน
โอ้นี่หนัก
น่ารักจังเลยนี่ขนมที่แม่ชอบด้วยเพียบเลย ป๊าด ลูกสาวอะไรจะน่ารักขนาดนี้ นี่สุดยอดเลยนะสิ่งที่แม่ชอบเลยนะเนี่ย ดูสิเอามาดูสิ เครื่องแกงเจด้วยเหรอลูก โอ้โหเบน ทำไมเบนเก่งอย่างเงี้ย รู้ได้ไงอ่ะว่าเป็นสิ่งที่แม่อยากได้อ่ะ โอ้โห ดูพี่โอ๊ตรื้อใหญ่เลย นั่นคืออะไรพี่โอ๊ต อือฮึ นั่นถูกใจอย่างแรงแล้วใช่ไหม เออเนี่ยขนาดแม่บอกว่าอย่าเอาเยอะนะ ขนมไหว้พระจันทร์ก็มี น่ารักมากอ่ะ เก่งเก่งเก่ง สุดๆเลยลูกสาว
ได้ของกินเลย
โอ้สุดยอดเลยนี่ของชอบพ่อเนี่ย
รู้ถ่ายโอ๊ตยังข้าวอยู่โอ้ ตะกละตะกลำโอ้
ตัวอะไรนะ
ปากกัดตีนทีบเลยมั้ง
โอ้โห ของแม่ไหมพี่โอ๊ต เนี่ยเอาไว้ในนี้แหละกินทีละอย่าง ทั้งหมดทั้งเพนี่แหละโอ้โหสุดยอดเลย
โอ๊ตน้ำมาส่ง